สวัสดีครับผม JCBL นะครับคือคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ผมอยากจะทราบคำตอบมานานมากๆแล้วแหละ แต่ผมไม่กล้าถามนะแต่ผมจะถามในนี้แหละผมไม่กล้าถามเพื่อนผมนะแต่ผมจะถามในนี้แหละ คือคำถามนี้มีอยู่ว่า Where's the local people หรือว่าไอ้คนท้องถิ่นเนี่ยหายไปไหนหมดเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมอยู่เชียงใหม่แล้วก็ผมทำงานมาเชียงใหม่ คือปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้วล่ะจะเข้าปีที่4แล้วล่ะคือถ้ามีนานี่ก็เดือนที่ปีที่4แล้วแหละถ้าเดือนมีนานี้นะก็คือที่ผมทำงานอยู่เนี่ยร้านที่ผมทำงานอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นร้านอาหารที่แบบระดับมิชลินเลยนะ แล้วก็มีพนักงานประมาณสักเกือบ100กว่าคนอ่ะเกือบ100กว่าคนแล้วทีนี้เนี่ยคำถามผมมีอยู่ว่า ใน100คนเนี่ยมันคนไทยเนี่ยคนไทยหรือว่าคนพื้นเมืองหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยหรือว่าคนเหนือเนี่ยคนเชียงใหม่เนี่ยมันมีไม่ถึง20คนเลยนะใน100คนเนี่ยมันมีไม่ถึง20คนอย่าว่า20เลย10คนยังมีไม่ถึงด้วยซ้ำ คือมันมีน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็เป็นไทยใหญ่อ่ะเป็นไทยใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะคือ 80% นี่คือ 80-90% นี่คือไทยใหญ่แล้วอ่ะนอกนั้นก็เป็นคนที่มาจากอีสานบ้างแล้วก็คนเชียงใหม่นี่แทบจะไม่มีเลยมีคนเหนือก็มาจากจังหวัดอื่นอ่ะไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่อ่ะคือผมอยากจะถามว่าคนเชียงใหม่เนี่ยเขาทำงานอะไรกันหรอแล้วเขามองว่างานเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่างานที่เราทำร้านอาหารนี่มันยังเป็น งานที่ต่ำต้อยอยู่หรอเพราะว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันก็เงินเดือนมันก็หมื่น up นะหมื่น up นะแต่ไม่ถึง 15,000แต่พนักงานที่เป็นไทยใหญ่ที่อยู่ตรงเนี้ยแต่ละคนก็มีรถขับเป็นรถแบบ รถยนต์แบบรถเก๋งแบบเท่ๆทั้งนั้นรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะถ้าจะว่าเป็นงานต่ำมันก็ไม่ต่ำนะถ้าในมุมมองของผมนะหรือถ้าในมุมมองของคุณเนี่ยอาจจะมองว่ามันต่ำหรือเปล่าแล้วทีนี้คำถามที่2ก็คือตามหอพักต่างๆเนี่ยหอพักต่างๆเท่าที่ผมอยู่มาเนี่ยคือกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนไทยใหญ่หมดอ่ะแล้วคนไทยมันไปอยู่ไหน คือทั้งที่ประชากรของเชียงใหม่อ่ะก็1 ล้านกว่าคนนะแต่คือถ้ามาดูตามที่ทำงานหรือว่าตามที่หอพักเนี่ยทำไมมันมีแต่คนไทยใหญ่อ่ะผมก็ไม่เข้าใจ คือหรือ คนเชียงใหม่เนี่ยอาจจะย้ายไปทำงานที่อื่นย้ายไปทำงานอย่างอื่นคือร้านอาหารเนี่ยแทบจะทุกๆร้านเลยอ่ะเป็นคนไทยใหญ่หมดอ่ะ คนไทยใหญ่เกือบหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นร้านแบบในห้างร้านชาบูร้านอะไรต่างๆร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารฝรั่งส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยใหญ่นะคือคนเชียงใหม่เนี่ยเขาย้ายไปทำที่ไหนกันแล้วเขาทำงานอะไรกันแล้ว มุมมองเขาเนี่ยเขาคิดว่า งานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเป็นงานที่แบบ ชั้นต่ำหรอแค่อยากจะถามผมนี่แต่ผมคือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาทำงานร้านอาหารนะลองคิดดูเราเป็น คนบ้านนอกแบบบ้านนอกคอกนาจริงๆแบบตอนที่สมัยที่ยังเด็กก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะแล้วก็ได้มาแบบทำงานร้านอาหารฝึกภาษาไทยที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะทำงานร้านอาหารแหละแต่ผมที่ผมเรียนมันก็มีส่วนเกี่ยวนะแต่คือมันคือภาค เขาเรียกว่าอะไรภาคปฏิบัติกับภาคทฤษฎีมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเราได้มาพูดเนี่ยมันก็เป็นภาคปฏิบัติไปอ่ะก็คือแล้วคนจังหวัดอื่นเนี่ยคนจังหวัดอื่นมันก็มีน้อยนะคนจังอีสานพวกนี้ก็มีน้อยนะแทบจะมีน้อยมากๆก็อยากจะถามว่า คนไทยอ่ะไปทำงานที่ไหนกันไปทำงานอะไร อะไรกันคือนี่ผมอยากจะถามมากๆนะด้วยความที่ผมเป็นไทยใหญ่ไงผมก็อยากจะถามไงก็รบกวนตอบกันหน่อยนะครับคือนี่เป็นคำถามที่ค้างคาใจมากนะครับครับผมก็ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับคือเราก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากหรอกแต่คืออยากจะถามจริงๆนะแล้วก็คำถามอีกอันหนึ่งก็คืออยากถามว่า ในเชียงใหม่เนี่ยวัดมีเยอะมากเลยนะวัดมีเยอะมากพระภิกษุสามเณรถ้าเป็นวัดพระอารามหรือว่า วัดที่เป็นสอนเปิดสอนพระบาลีมีสามเณรเกิน100 คนเนี่ย ก็มีเยอะนะในเชียงใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระไทยใหญ่สามเณรไทยใหญ่ คนไทย ก็ ไม่นิยมอยู่วัดกันแล้วหรอไม่นิยมบวชเรียนกันแล้วหรออันนี้ก็อาจจะรู้อยู่นะเพราะว่าเขาก็ไปเข้าโรงเรียนเป็นประจำกันแต่คือ ก็ยังถือว่าน้อยนะคนไทยก็ ถือว่าไม่ค่อยมีนะก็ถ้าหาคนพื้นที่จริงๆก็แทบจะไม่มีเลยในเมื่อร้านอาหารก็ไม่มีตามหอพักก็ไม่มีตามวัดก็ไม่มีแล้วคนไทยไปอยู่ไหน <laughs> คนพื้นที่จะไปอยู่ไหนอย่าหาว่าคนไทยใหญ่มาแย่งพื้นที่ทำมาหากินนะก็คือเราก็ คือมันไม่มีคนเชียงใหม่มาสมัครเลยอะตรงที่ ผมทำงานอยู่เนี่ยเขาก็บอกนะคือถ้าสมมติว่ามีคนไทยมาสมัครเนี่ยคนไทยใหญ่เขาจะไม่เอาเพราะว่าเรื่องบัตรมันยุ่งยากมากๆอย่างที่ผมไปทำเอา 2-3 วันยังไม่ได้ประมาณนั้นแต่ถ้าคนไทยมันไม่ต้องทำใบอนุญาตทำงานไงอันนี้ก็ เป็นคำถามที่อยากจะรู้จริงๆนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ